เปิดคลิปมามื้อนี้ก็เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆ จ้า น้ำจิ้มสำเร็จรูป เฮาแค่เอามาปรุงเล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้า สิเฮ็ดหยังวะติ โอ้ย มื้อนี้ก็คิดหยังบ่ออกจ้า ก็เลยแวะตลาด ซื้อกะหล่ำกับอันนั้นจ้า น้ำจิ้มสุกี้เนาะ มาเฮ็ด กะหล่ำอยู่ไสล่ะ โอ้ย ผักกาดขาวจ้า หัวนี่ถืกๆ เลยจ้า หัวละ 20 บาท อีแม่ก็สิบ่เฮ็ดบ่หลวงบ่หลายหรอกจ้า เพราะว่ากินผู้เดียวเนาะ ก็จะใส่หมู ใส่ไข่ ใส่ผง ใส่ผักหลากหลายอย่างล่ะจ้า เฮ็ดลงไปเนาะ อยากกินอิหยังก็ใส่ลงไปให้มันเบิดนั่นแหละ มักเนื้อสัตว์ มักผักแบบใดก็ใส่ลงไปเนาะ โอ้ย เบิ่งติล่ะ เบิ่งหมู่เจ้า ฉายบ่ มัดนี่ โอ้ย อย่ามามัดดอก 10 บาท หมู่เจ้า ผักแพงนะจ้า ช่วงนี้ โอ้ย แพงคักแพงแน่ กำน้อยๆ หนึ่งก็ 10 บาท โอ้ย ช่วงนี้เนาะจ้า จะเข้าหน้านงหน้าหนาว ผักก็เริ่มแพงแล้ว อันนี้ก็ 10 บาท มีแต่อย่างละ 10 บาท 10 บาท 10 บาท โอ้ย แต่กี้น่ะบ่ คะน้านั่นนะ ที่เคยเอามาผัดนั่น กำหนึ่งนั่น 10 บาทแม่นบ่ ซุมื้อนี้กำนั่นล่ะจ้า 20 บาทแล้ว สิเข้าหน้าหนาวยามใดยามนั้นผักแพงเอาโลดเนาะ หลังจากเฮาหั่นเฮาซอยผัก เตรียมผักเรียบร้อยแล้ว อีแม่ก็จะมาซอยหมูจ้า อันนี้ก็สิบ่เน้นหมูเน้นอันนี้ปานใดเนาะ เพราะว่ามักกินผักก็สิเน้นผักสิหลายๆ แน่นั่นล่ะ หมูตอนนี้หมู่เจ้าก็จะเห็นเฮ็ดกับผงกับข้าวหลายรอบก็ยังบ่ทันได้เบิดอยู่จ้า เฮ็ดได้อีกรอบหนึ่ง บุญล่ะ หลังจากหั่นหมอกหั่นหมูแล้ว แล้วก็ลักอันนั้นคนน้อยมานำจ้า เต้าหู้เนาะ ก็จะใส่เต้าหู้ไปนำหั้นล่ะ โอ้ย กินผู้เดียวเด้นี่ คือมาเฮ็ดหลายแต่ผักกะกะละมังหนึ่ง โอ้ย จักหมูจักเต้าหู้อีกเนาะ ระหว่างที่เตรียมเครื่องอยู่เนี่ย อีแม่ก็ตั้งข้างน้ำไว้เนาะ ระหว่างถ้าน้ำเดือด อันนี้แม่ก็สิมาปั่นบักพริกกับกระเทียมจ้ะ เอาไว้ใส่น้ำจิ้มแซ่บๆ น้ำจิ้มนี่อีแม่ก็บ่ได้เฮ็ดเองดอกจ้ะ เพราะว่าหยังว่าติ เฮ็ดเองบ่เป็น ก็เลยซื้อสำเร็จรูปโลดเนาะ ย้านเฮ็ดเองแล้วมันบ่ส่งบ่แซ่บนี่แหล้ว ย้านมันเสียเวลาก็เลยจัดเลยจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ เลยเนาะ ซื้อสำเร็จรูปมาเลย เฮาก็แค่มาเตรียมบักพริกบักเผิกใส่แค่นั้นล่ะ บัดนี้หลังจากน้ำเดือดพุบๆๆๆ แล้ว อีแม่ก็จะใส่อันนั้นเลยจ้า ปรุงรสน้ำซุปเลยเนาะ น้ำซุปเฮาก็จะใส่คนอร์จักก้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่รสดีจักปลายช้อนนี่ล่ะจ้า แล้วก็ซอสเนาะ ซอสฝาเขียวใส่ลงไปเลย น้ำซุปนี่ก็บ่มีอิหยังมากมายละ ใส่ส่ำมีเสร็จแล้วเราก็ใส่ผักที่เรามีลงไปเลยจ้า ป๊าด ผักกะละมังหนึ่งเนาะ ใส่หมูลงไปแล้วก็ตอกไข่จักหน่อยจ้า แล้วก็คนกุลังกุเลเนาะจ้า บางคนก็สิตอกใส่แล้วก็หมูหมักลงไปนำเนาะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม คนๆๆ เนี่ยจั่งเอาลงเนาะ แต่อีแม่นี่ง่ายๆ เลยจ้า แล้วก็ใส่น้ำจิ้มเนาะลงไปตบท้าย นี่จ้า โอ้ย ผักกะละมังหนึ่งแล้วบ่พอก็ยังใส่นั่นอีกแล้วจ้า วุ้นเส้นอีกตั้งห่อหนึ่งว่าซะ <laughs> มาบัดนี้ระหว่างถ้าให้ทุกอย่างสุกเนาะจ้า เหลียวมาเบิ่งน้ำจิ้ม อีแม่ก็ใส่ลงไปเลยจ้า ถ้วยหนึ่งเต็มๆ เบ้ย คนมักกินน้ำจิ้มเนาะ ผู้ใดเป็นคือกันกับอีแม่แน่ โอ้ย ถ้าเป็นน้ำจิ้มเนี่ยบ่ ถ้าร้านใดให้น้ำจิ้มน้อยๆ นี่บ่มักเข้าไปกินอีหลีเด้ มันบ่ถึงเครื่องบ่ถึงหยัง คือจั่งบ่ได้กินอีหยังนี่ล่ะ ร้านใดน่ะบ่เฮ็ดแซ่บก็จริง แต่ว่าถ้าให้น้ำจิ้มน้อย อีแม่ก็ต้องยอมเด้จ้ะ ยอมเสียเงินซื้อเพิ่มพู้นเด้ เพราะว่าเป็นคนกินน้ำจิ้มแล้วก็กินน้ำจิ้มเปลืองอีหลีคักกะแน่พู้นล่ะ โอ้ย ข้าแต่เว้าหลายเนาะ น้ำจิ้มจนว่าแล้วแล้วก็บ่ได้มีหยังมากมายล่ะจ้ะ เฮาแค่เติมเครื่องที่เฮาปั่นนั่นล่ะนะจ้ะ บักพริกกระเทียมที่เฮาปั่นไว้เอาใส่ลงไป แล้วก็บีบบักนาวลงไปจักนิดจักหน่อยแค่นั้นล่ะ หลังจากทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ตักพร้อมเสิร์ฟไปเลยจ้า จานบักใหญ่อูนพูนเอาโลดเนาะ โอ้ย คักขนาดล่ะ